สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องมีเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้นะคะเราอยู่เกม Avatar World วันนี้นะคะน้องมีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็น ทอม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  เอ้ยไม่คืออะไร อ๋อใช่ค่ะ น้องคือสนามฟุตบอลนั่นเอง ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวน้องนะคะ เดี๋ยวเราพาทัวร์ น้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะลายคลิปนี้เนี่ยน้องอีจะทำ vlog 1วันการเป็นครูสอนวิชาพละไปดูกันเลย โอเคค่ะเด็กๆ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะจะไปเรียนพละกัน 2 ชั่วโมง และถ้าใครเนี่ยคิดว่าตัวเองร้อนแล้วนะคะ ก็บอกคุณครูได้นะ ส่วนคนที่เหลือเนี่ยพวกนี้เป็นคนมาสายเดี๋ยวเราไปกันเลย ต่อแถวค่ะ ได้เลยค่ะ ไปไปฉันอยากเรียนพละแล้ว กว่าจะสร้างเสร็จเฮ้ยพละฉันไม่อยากเป็น ลมแดด ไป ขอทางหน่อยค่ะครูวิทยาศาสตร์ ขัดทางหน่อยขัดทางหน่อยครับ ครูแว่นตาหนูตก ไม่เป็นไรตัวเองยังมองเห็นอยู่ ไปจ้าแม่สาวอ้าวคือสวยกว่าหนูอีกแล้วอะ แหม ไปกัน โห ผมแค่ซ่อนเอง บังคับยากอะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน คือน้องหมีจะใช้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ เพราะว่า <laughs> ยากมาก โอ้ยออกมาคนเดียว ไปกันเด็กๆ เด็กๆเขามีหมวกแล้วเนาะ ใครไม่มีไม่เป็นไรจ้ะ สวัสดีจ้าครูปาละ โอ้สวัสดีจ้าเชิญจ้า ฟุตบอลหนูเล่นไม่เก่งนะ ฟุตบอลใครมันอยากจะไปแตะกัน นี่ยายลิลลี่แกพูดดีๆ ขอโทษค่ะ ไปกันเถอะบ๊อบ ครับ พร้อมค่ะวิวตุ้มไม่มีคนเฝ้า อ๋อครูมาแล้วนะสกาย อ๋อครูมาแล้วนะ ไปกัน โอเคแบ่งทีมจ้า โอเคแบ่งทีมกันแล้ว ครบค่ะผู้หญิงคะเล่นฟุตบอลเป็นบ้าง หรือเคยดูรายการ หนูอะค่ะพอดีพ่อเปิดให้ดูทุกวันเลย วิเราชอบอ่ะมันวิ่งได้ เล่นฟุตบอล ผ่านไป2 ชั่วโมงครบพอดี โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ